หลังจากที่หนังสือพิมพ์ Financial Times รายงานว่านางแนนซี เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ มีกำหนดเยือนไต้หวันในเดือนหน้าทำให้ทางการจีนต้องออกมาตอบโต้ทันที โดยนายเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวในการบรรยายสรุปประจำวันว่าการเยือนไต้หวันของนางเพโลซีนั้นเป็นการบ่อนทำลายอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนอย่างร้ายแรง และจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสัมพันธ์จีนสหรัฐต่อมามีข่าวจากทางเพโลซีได้เปิดเผยว่าเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐกลัวว่าเครื่องบินของเธออาจถูกยิงหากเยือนไต้หวัน ขณะที่ท่าทีของโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้เผยความคิดทางทหารของสหรัฐเกี่ยวกับไต้หวันกล่าวโดยสังเขปเกี่ยวกับข่าวลือเกี่ยวกับการเยือนไต้หวันของประธานสภาผู้แทนราษฎรแนนซีเพโลซีว่ากองทัพไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ต่อมาสำนักข่าวของแนนซีเพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐยืนยันว่าเพโลซีจะเป็นผู้นำคณะผู้แทนสภาคองเกรสเดินทางเยือนภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเธอและคณะจะแวะเยือนสิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้และญี่ปุ่น ถ้อยแถลงของสำนักงานเพโลซีไม่ได้ระบุว่าคณะผู้แทน หก คนจะเดินทางเยือนไต้หวันด้วยหรือไม่ แต่ระบุว่าการเดินทางครั้งนี้จะมุ่งเน้นไปที่ความมั่นคงเศรษฐกิจและบริหารจัดการที่ดีในรูปแบบประชาธิปไตยในอินโดแปซิฟิก ขณะที่นางเพโลซีเองไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องแผนการเยือนไต้หวันโดยกล่าวว่าเธอไม่เคยเปิดเผยตารางการเดินทางเพราะจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง ล่าสุดดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลโพสต์หนังสือแถลงการของแนนซี่เพโลซีผ่านเพจข่าวสารรอบโลกและคำสอนทางพระพุทธศาสนาพร้อมระบุว่ารายงานข่าวแจ้งว่าสัญญาณเครื่องบินนางหลุดหายไปจากไฟล์เรดาร์ ยี่สิบสี่ เพราะเครื่องยนต์ขัดข้อง จากนั้นบินไปลงที่ฮาวาย สักการะอนุสาวรีย์เพิร์ลฮาร์เบอร์ แล้วออกแถลงการว่าจะเดินทางไปสิงคโปร์ เกาหลีใต้ มาเลเซียและญี่ปุ่น ไม่มีกำหนดการเยือนไต้หวันตามที่คุยโม้ ผมเดาว่ากองทัพอเมริกาบีบให้นางไปที่อื่น หลังจากหน่วยข่าวกรองพบว่าจีนเตรียมการเอาจริงแน่แล้ว ภาพรวมตอนนี้ถ้าเธอไม่ได้เดินทางไปไต้หวัน อเมริกาจะถูกมองว่าขี้ขลาดไม่กล้าปะทะกับจีน และถ้าแม้เธอเดินทางไปไต้หวัน เครื่องบินถูกยิงร่วง อเมริกาก็คงไม่กล้าก่อสงครามใหญ่กับจีน เพราะจะเท่ากับฆ่าตัวตาย เนื่องจากเศรษฐกิจมะกันกำลังแย่ สงครามกับจีนจะบีบให้อเมริกาทำ คิว อี ปั๊มดอลลาร์ที่ไม่มีทองคำหนุนออกมาเพิ่ม ซึ่งจะทำให้เงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นขณะนี้อเมริกาหลีกเลี่ยงโดยการขนน้ำมันสำรองมาขายหาเงินเข้าประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยง คิว อี ถ้าเกิดสงครามไม่เพียงเงินที่ปั๊มออกมาจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้น อเมริกาจะไม่มีน้ำมันพอต่อการใช้สอยในขณะที่จีน ยังมีมิตรอย่างอิหร่าน รัสเซีย ที่พร้อมปั๊มน้ำมันให้ตลอดเวลา อเมริกาจะต้องแพ้จีนยับเยินตามมาแน่นอน สุดท้าย อเมริกาจะถูกมองว่าขี้ขลาดทั้งขึ้นทั้งล่อง